กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการ The Kids Show แล้วค่ะ พี่ไทเกอร์ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่พี่ไทเกอร์ไปดูน้องๆซ้อมกันอยู่ค่ะ งั้นเราไปดูกับพี่ไทเกอร์กันดีกว่าไปแล้วเร็ว
ข้างหลังผมเนี่ยครับ น้องตรงคิวกำลังซ้อมอยู่เราไปแอบดูเขากันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่น้องตรงคิวครับ เราไปถามเขากันดีกว่า คุณแม่น้องตรงคิวครับ วันนี้น้องตรงคิวจะมาโชว์อะไรเหรอครับ
น้องตงจิวจะมาโชว์เทควันโดค่ะ
แล้วเขามีความมั่นใจไหมครับ
ตงจิวมาตอบเองลูกว่าหนูมีความมั่นใจขนาดไหน
น้องตรงคิวครับ มีความมั่นใจไหมครับ
เปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วซ้อมมานานแค่ไหนแล้วครับ
เดี๋ยวคุณแม่ตอบให้แล้วกันนะคะ5 ปีค่ะ5 ปีแล้วค่ะ
นี่ซ้อมทุกวันหรือเปล่าครับ
ตั้งแต่4:30 นจนถึง 20:30 นวันธรรมดาถ้าวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 11:30 นจนถึง 4:30 นเพราะฉะนั้นทั้งเดือน จะซ้อมอย่างนี้ตลอดเวลา
และนี่คือน้องตรงคิว K6 ครับ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่า ต่อไปเราจะไปดู K7 กันครับ เราจะไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้น้องอลิฟจะมาโชว์อะไรเหรอครับ
ค่ะ
น้องอลิฟมีความมั่นใจไหมครับ
มีความมั่นใจ100%ครับ
แล้วซ้อมมานานเท่าไหร่แล้วล่ะครับ
ครึ่งปีครับ
และนี่คือน้องอาลิฟ K7 เราไปดูคนต่อไปกันเลยครับ งั้นเราไปดูเคต่อไปกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณพ่อ วันนี้น้องวิวจะมาโชว์ให้เราดูกันครับ
น้องวิวจะมาเล่นอูคูเลเล่ให้พวกเราฟังครับ
น้องวิวมีความมั่นใจไหมครับ
มี100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วซ้อมมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ 1 ปีกว่าๆ
และนี่คือน้องวิว K8 เราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องมินนี่จะมาโชว์อะไรเหรอครับ
วันนี้น้องจะมาเต้นประกอบเพลงคะแนนเต็ม100ครับ
เขามีความมั่นใจไหมครับ ถ้า100ไหมครับ
ดูสิครับเนี่ยเกิน100อีกนะครับนะน้องมินนี่โชว์หน่อยค่ะลูก
แล้วเขาซ้อมมานานเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อน้องเหรอครับซ้อมมาได้เกือบเดือนแล้วครับ
และนี่คือน้องมินนี่ K9 เราไปดูเคสุดท้ายกันเลยครับ แล้วมาถึงเคสสุดท้ายแล้วนะครับ K10 เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาพร้อมไหม ไปกันเลย สวัสดีครับพี่ วันนี้พวกพี่จะมาโชว์อะไรกันเหรอครับ
อ๋อเต้นบูมเมอแรงอะค่ะ
พี่มีความมั่นใจไหมครับ
ก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ
ซ้อมกันมานานเท่าไหร่แล้วล่ะครับ
ก็ประมาณ1 อาทิตย์อะค่ะ
และนี่คือ K10 เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับ
โอ้
เป็นยังไงกันบ้างคะ มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย
แต่ก่อนที่เราจะหมดเบรกที่2นะคะ เราต้องไปดูโชว์พิเศษของรายการเราก่อนดีกว่าค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady.
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일.
ขอบคุณครับพี่ และนี่คือโชว์เปิดรายการของเราในวันนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูโชว์จริงๆกันเลยครับ
강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady.